การเริ่มต้นเช้าวันใหม่คือช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดของชีวิต เพราะเป็นช่วงที่หัวใจ ยังบริสุทธิ์จิตใจ ยังสงบนิ่ง และพลังงานจากธรรมชาติกำลังเคลื่อนไหวเบาๆอยู่รอบตัวเราหากเราเปิดใจรับฟังเสียงดีๆเพียงไม่กี่นาทีในยามเช้าก็จะเปรียบเสมือนได้ชำระล้างใจให้สะอาดพร้อมเชื่อมต่อพลังงานจากเทวดาเบื้องบนพลังแห่งความศรัทธาที่มองไม่เห็นแต่สามารถรับรู้ได้ผ่านความรู้สึกภายในเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิจะก่อเกิดแรงดึงดูดแห่งความโชคดีดึงดูดโอกาสความรักความเมตตาและทรัพย์ลาภ ให้ไหลเข้ามาในชีวิตอย่างค่อยเป็นค่อยไปทุกสอ ติ้งเริ่มต้นได้ด้วยหัวใจที่เชื่อมั่นและการกระทำเล็กๆในยามเช้าเพราะเพียงแค่เราลองตั้งจิตรับฟังเสียงแห่งความสงบ ในทุกเช้าก็เท่ากับเราได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยโชคชะตาที่ดีขึ้นพร้อมเปิดประตูชีวิตให้รับพรรับทรัพย์และสร้างอนาคตอันงดงามที่กำลังรออยู่ข้างหน้า การเชื่อมต่อพลังงานจากเทวดาไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญหรือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวแต่คือการเปิดประตูหัวใจให้สัมผัสกับพลังที่มองไม่เห็นซึ่งอยู่รายล้อมตัวเราตลอดเวลาคนโบราณเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมเทวดาประจำตัวคอยปกป้องมอบพรและช่วยหนุนนำให้ชีวิตราบรื่นหากเรารู้จักรักษาศีลทำความดีและตั้งใจฝึกจิตให้สงบนิ่งเป็นประจำเทวดาเหล่านั้นจะสามารถส่งกระแสพลังมาหนุนชีวิตได้อย่างเต็มที่ในทางตรงกันข้าม หากจิตใจว้าวุ่นเต็มไปด้วยความอิจฉาความโกรธความกลัวหรือความไม่พอใจก็จะเหมือนเอ เป็นการปิดประตูไม่ให้พลังศักดิ์สิทธิ์เข้ามาถึงตัวเราได้ง่าย ฮ่าฮ่า หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่ากำลังได้รับพลังจากเทวดาหรือไม่ ความจริงแล้วสิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องมองเห็นด้วยตาแต่สัมผัสได้ผ่านความรู้สึกข้างในเช่นอยู่ๆก็มีความเบิกบานใจแบบไม่มีสาเหตุมีความสบายใจอย่างลึกซึ้งหรือมีความคิดดีๆที่ทำให้ชีวิตก้าวหน้ามากขึ้นความสงบที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องบังคับตนเองคือสัญญาณของการได้รับพลังจากเบื้องบนเป็นพลังงานที่อ่อนโยนละเอียดและบริสุทธิ์ที่จะค่อยๆปรับคลื่นจิตของเราให้สูงขึ้นเมื่อจิตสูงขึ้นเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาได้ง่ายทั้งคนดีโอกาสที่ดี รวมถึงทรัพย์ลาภและความสำเร็จที่เราเฝ้าปรารถนา การเปิดรับพลังเทวดาไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากเพียงแค่เริ่มจากการทำใจให้ว่างรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันหายใจลึกๆช้าๆและจดจ่อกับเสียงแห่งความสงบเช่นเสียงพระธรรมเสียงสวดมนต์หรือเสียงธรรมชาติยามเช้าเมื่อฟังไปเรื่อยๆจิตใจจะเริ่มอ่อนโยนลงความคิดฟุ้งซ่านจะเบาบางเมื่อถึงจุดหนึ่งหัวใจจะรู้สึกอิ่มเอิบนั่นคือบ่อเกิดของพลังศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังหลอมรวมเข้ากับชีวิตเราเมื่อสภาพจิตมีความอ่อนโยนตามแบบของเทวดาชีวิตก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างไม่รู้ตัวอุปสรรคต่างๆที่เคยหนักหนาจะค่อยๆคลี่คลายกลายเป็นเรื่อง องง่ายขึ้นโชคดีจะเริ่มเข้ามาเงินทองเริ่มไหลมาความรักและเมตตาจะหลั่งไหล หากเราอยากรักษาความเชื่อมโยงนี้ ให้ยาวนานสิ่งสำคัญคือต้องหมั่นทำใจให้นุ่มนวลมีความเมตตาพูดคำดีทำสิ่งดีเพราะนั่นคือภาษาที่เทวดาเข้าใจเมื่อเราส่งกระแสจิตที่ดีออกไปเทวดาก็จะตอบรับและคอยอบอุ้มให้ชีวิตเดินไปในเส้นทางที่งดงามเหนือความคาดหมาย เมื่อเราเริ่มเข้าใจว่าการเชื่อมต่อกับพลังงานเทวดานั้น เกิดขึ้นได้ผ่านจิตใจที่สงบและละเอียดอ่อน ขั้นตอนต่อไปคือการฝึกฝน เพื่อให้ช่องทางแห่งพลังนั้น เปิดขึ้นอย่างมั่นคง ในทุกๆวันสิ่งแรก ที่ควรลงมือทำคือฝึกรับรู้ลมหายใจลมหายใจเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมจากร่างกายไปสู่จิตวิญญาณยามที่หายใจเข้าให้ตั้งใจว่ากำลังรับพลังบริสุทธิ์จากฟากฟ้าเข้ามาหล่อเลี้ยงหัวใจยามหายใจออกให้ปล่อยสิ่งที่ติดค้างไม่ว่าจะเป็นความเศร้าความกลัวความกังวลหรือความโกรธเมื่อทำเช่นนี้อย่างต่อเนื่องจิตใจจะเริ่มรู้สึกเบาสบายพร้อมที่จะรับคลื่นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ละเอียดอ่อนกว่าคลื่นทางโลก ในยามเช้าให้หามุมเงียบสงบที่สบายทางใจอาจเป็นมุมห้องที่ชอบใต้ต้นไม้ที่เย็นร่มหรือริมหน้าต่างที่มองเห็นท้องฟ้าแล้วนั่งหลังตรงผ่อนคลายไหล่หลับตาเบาๆจากนั้นให้เปิดเสียงพระธรรมเสียงสวดมนต์หรือเสียงระฆังช้าๆที่มีจังหวะคงที่ปล่อยให้เสียงเหล่านั้นค่อยๆกล่อมจิตให้สงบนิ่งขณะฟังให้ตั้งใจว่าเรากำลังติดต่อกับเทวดาเบื้องบนขอพลังแห่งเมตตาขอให้ช่วยเปิดหนทางชีวิตให้กว้างขึ้นขอให้ส่งความสุขความโชคดีและปัญญาให้เกิดขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันยิ่งขอด้วยความศรัทธาเท่าไรคลื่นจิตยิ่งเชื่อมต่อได้ลึก ซึ้งขึ้นเท่านั้นเมื่อความรู้สึกอิ่มเอิบอบอุ่นเริ่มแผ่ซ่านทั่วร่างนั่นคือสัญญาณว่าการเชื่อมต่อได้เริ่มขึ้นแล้ว หลังจากจิตเริ่มสงบและรับพลังได้แล้ว ให้ยกสิ่งดีๆมาตอกย้ำด้วยคำอธิษฐานเช่นข้าพเจ้าเป็นผู้มีเมตตาขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตการตั้งเจตนาด้วยคำพูดในขณะที่จิตสงบจะทรงพลังมาก เพราะทำหน้าที่เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์พลังงานที่ปลูกไว้ ในจักรวาลและจะค่อยๆงอกงามกลับคืนสู่ชีวิตเราไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงภายในเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อสิ่งภายนอกให้เปลี่ยนไปตามอย่างน่าประหลาดใจ หลายคนอาจเคยรู้สึกว่าชีวิตเหมือนติดขัด อยู่กับที่พยายามเท่าไหร่ก็ไม่ก้าวหน้าการฝึกจิตเช่นนี้คือการเปิดประตูทางลัดที่จะช่วยให้ทุกอย่างเริ่มไหลลื่นไม่ว่าทางการงานการเงินหรือความสัมพันธ์เพราะเมื่อจิตสงบเชื่อมกับพลังเบื้องบนได้ต่อเนื่องสติปัญญาก็จะเกิดขึ้นทำให้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเจอจังหวะที่เหมาะสม และพบผู้คนที่นำโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยผลักดันให้เราเดินไปข้างหน้าอย่างสง่างาม เมื่อตั้งใจฝึกทำแบบนี้ทุกเช้าอย่างสม่ำเสมอจิตก็จะเริ่มเข้าถึงพลังงานศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายขึ้นและเราจะพบว่าชีวิตที่เคยเรียบธรรมดาจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ตามที่ใจเราปรารถนา เมื่อจิตใจของมนุษย์สงบปลอดโปร่งและตั้งอยู่บนพื้นฐานของความคิดที่ดีจะสามารถดึงดูดพลังด้านบวก ในจักรวาลเข้ามาหาตัวเองได้อย่างลึกซึ้งสิ่งเหล่านั้นอาจไม่ใช่ปาฏิหาริย์ชั่วข้ามคืนแต่คือกระแสพลังละเอียดที่จะค่อยๆปรับชีวิตให้เดินไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติตั้งแต่การพบเจอผู้คนที่ส่งเสริมโอกาสในการทำงานที่ราบรื่นไปจนถึงเส้นทางการเงินที่เปิดกว้างขึ้นอย่างไม่คาดฝันต้นตอของความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตจึงไม่ได้เริ่มจากภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่พลังภายในจิตวิญญาณของเราเองที่ทำหน้าที่เหมือนแม่ นั่นเหล็กดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามา หลายคนพยายามทำงานหนักเพื่อให้มีทรัพย์สินเงินทองแต่กลับรู้สึกเหมือนว่าชีวิตยังติดขัดไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรปัญหาเหล่านี้มักเกิดจากคลื่นพลังภายในจิตที่ยังเต็มไปด้วยความกลัวความไม่มั่นใจหรือการคิดลบอยู่ลึกๆภายในหากเรายังเก็บพลังลบเหล่านั้นไว้แม้ทำงานหนักเพียงใดก็จะเหมือนสร้างกำแพงกั้นไม่ให้ทรัพย์ลาภไหลเข้ามาเต็มที่ ในทางกลับกันหากเราปรับพลังจิตให้แผ่กว้างเต็มไปด้วยความรู้สึกดีเช่นความพอใจความรู้สึกว่า ตนเองคู่ควรและความเมตตาต่อผู้อื่นช่องทางแห่งความมั่งคั่งจะเปิดออกได้ง่ายขึ้น ศาสตร์โบราณหลายแห่งต่างย้ำว่าจิตสามารถสั่งสิ่งที่ต้องการได้เสมอเพียงแค่ตั้งสติรู้ตัวและปลุกพลังแห่งความเชื่อมั่นลงในใจเมื่อเราพูดกับตัวเองทุกเช้าว่าข้าพเจ้ามีค่าคู่ควรแก่ความร่ำรวยและโชคดีแล้วปล่อยให้ความรู้สึกนั้นซึมลึกลงไปการกระทำในชีวิตประจำวันของเราก็จะเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจส่งผลให้เรากล้าคิดกล้าทำและกล้าคว้าโอกาสที่นำพาความร่ำรวยมาให้วิธีคิดที่เป็นบวกนี้ยังช่วยทำให้ใบหน้าอิ่มเอิบยิ้มแย้มนำพาเพื่อนดีและผู้ใหญ่เมตตาเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อพลังจิตส่งคลื่นความอุดมสมบูรณ์ออกไปสิ่งที่ส่งกลับมาก็มักจะเป็นความสำเร็จและทรัพย์สินในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินที่มาจากงานการค้าขายหรือโอกาสใหม่ๆที่เราอาจไม่เคยคิดถึง ดังนั้นการเริ่มต้นแต่ละวันด้วยการหายใจลึกๆตั้งสติให้สงบแล้วกล่าวคำอธิษฐานอย่างตั้งใจเพื่อปลุกพลังจิตให้เข้มแข็ง จึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญสู่ชีวิตที่สมบูรณ์พูนสุขเมื่อเราเชื่ออย่างแท้จริงว่า เราสามารถรับทรัพย์รับพรและรับโอกาสที่ดีได้จักรวาลก็จะตอบรับความเชื่อนั้นโดยส่งสิ่งเหล่านั้นมาให้เราในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด การฝึกจิตไม่ใช่เรื่องยากหรือต้องใช้เวลาเป็นปีอาจเริ่มเพียงวันละ ห้าถึงสิบห้า นาที โดยให้ความสำคัญกับคุณภาพของจิตมากกว่าระยะเวลาให้จดจ่ออยู่กับความรู้สึกดีให้ชัดเจน แล้วขอบคุณชีวิตล่วงหน้าสำหรับทรัพย์ลาภที่จะเข้ามาเมื่อทำจนเป็นนิสัยพลังจิตก็จะค่อยๆแข็งแรงและกลายเป็นแสงนำทางให้ชีวิตพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งภายในและภายนอกอย่างมั่นคง เมื่อเราเริ่มฝึกจิตให้เป็นพลังแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์ลาภอย่างต่อเนื่องแล้ว สิ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือการเปิดใจรับพรจากทุกทิศทางหลายครั้งที่ชีวิตมอบของขวัญให้เราในรูปแบบของโอกาสหรือผู้คนที่เข้ามาช่วยเหลือแต่อาจเพราะเรายังไม่พร้อมรับจึงทำให้พลังดีๆเหล่านั้นเลื่อนผ่านไปอย่างน่าเสียดายการรับพรไม่ได้หมายถึงการนั่งรอปาฏิหาริย์แต่คือการเตรียมจิตวิญญาณให้พร้อมเพื่อจะมองเห็นโอกาสและรู้วิธีคว้าเอามันไว้ได้อย่างฉับไวเมื่อจิตพร้อมชีวิตก็จะเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปจนในที่สุดทุกย่างก้าวจะเต็มไปด้วยความร่ำรวยลึกๆในหัวใจ การเปิดใจรับพรต้องเริ่มจากการละทิ้งความสงสัยเพราะความสงสัยจะทำให้พลังของคำอธิษฐานอ่อนกำลังลงหากเราขอสิ่งใดจากฟ้าเราต้องเชื่อว่าฟ้าจะให้จริงแล้ว ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่เช่น หากต้องการมีเงินทองเข้ามามากขึ้นก็ต้องวางแผนการงานให้ดีฝึกฝนตนเองให้เก่งกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆและพร้อมตอบรับเมื่อลาภก้อนโตถูกส่งเข้ามาหากต้องการความรักความเมตตาก็ต้องใส่ใจคนรอบตัวมากขึ้นใช้คำพูดและพลังงานที่อ่อนโยนเพื่อให้จิตใจสอดคล้องกับพรที่กำลังจะได้รับ อีกวิธีหนึ่งในการเตรียมจิตให้รับพรได้คือการฝึกรู้คุณในทุกสิ่งแม้สิ่งที่ดูเล็กน้อย เช่นการมีอาหารกินการมีที่นอนอุ่นสบายการมีคนถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ให้ลงมือขอบคุณสิ่งเหล่านั้นด้วยความรู้สึกจริงใจการกระทำเช่นนี้จะเปลี่ยนพลังภายในให้สว่างสดใสส่งผลให้พรจากฟ้าสามารถเข้ามาเติมเต็มเราได้ง่ายขึ้นจิตที่เปี่ยมด้วยความรู้คุณยังช่วยปรับคลื่นพลังให้ตรงกับคลื่นของความโชคดีทำให้สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยไม่ขาดสาย เมื่อเรารับพรได้มากขึ้นชีวิตจะเริ่มส่งสัญญาณเล็กๆให้เห็นเช่นมีข่าวดีเข้ามาอย่างไม่คาดฝันมีคนชวนทำสิ่งใหม่ๆมีโอกาสพบผู้ใหญ่ที่เห็นคุณค่าในตัวเราสิ่งเหล่านี้คือช่องทางแห่งพรที่กำลังเปิดขึ้นจงอย่าปฏิเสธเพราะกลัวหรือคิดว่าตนเองยังไม่พร้อมแต่ให้ตั้งจิตรับไว้ด้วยรอยยิ้มภายในเพราะทุกโอกาสที่เข้ามานั้นคือคำตอบจากคำอธิษฐานที่เราเคยตั้งไว้ยิ่งรับไว้ด้วยความมั่นใจยิ่งเป็นการขยายพลังแห่งพรให้เติบโตจนเราเองก็อาจคาดไม่ถึง เมื่อพรเริ่มหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นการแบ่งปันเล็กๆน้อยๆให้ผู้อื่นคือกุญแจที่จะทำให้กระแสพรไม่หยุดอยู่แค่เราเช่นแบ่งเงินทำทานสนับสนุนคนที่ลำบากกว่าหรือส่งแรงใจให้ผู้ที่กำลังทุกข์ยากการให้ด้วยความจริงใจจะเปลี่ยนผู้ให้ให้กลายเป็นแหล่งกำเนิดพลังแห่งพรทำให้พรจากฟ้าเดินทางกลับมามากขึ้นอีกหลายเท่าตัวชีวิตจึงไม่ได้ดีขึ้นเฉพาะตัวเอง แต่ยังดีขึ้นพร้อมกับผู้คนรอบข้างอีกด้วย หัวใจสำคัญที่สุดคือจงเชื่อเสมอว่า เราเป็นผู้สมควรรับพรสมควรมีชีวิตที่ดีสมควรมีโชคและความสำเร็จแล้วลงมือฝึกจิตอย่างตั้งมั่นเชื่อมกับพลังเบื้องบนอย่างเปิดกว้างหากทำเช่นนี้ติดต่อกันชีวิตที่เคยธรรมดาจะพลิกเปลี่ยนไปสู่ความรุ่งเรืองจนเราเองก็อาจต้องประหลาดใจ เมื่อเราเปิดหัวใจให้พร้อมรับพรจากฟ้าแล้วสิ่งสำคัญไม่แพ้กันคือการดูแลรักษาพลังชีวิตของเราให้คงอยู่ในระดับสูงอย่างสม่ำเสมอพลังชีวิตเปรียบเสมือนไฟในตัวที่ทำให้เรามีแรงก้าวไปข้างหน้าหากไฟภายในมอดลงเมื่อใดความท้อแท้ความรู้สึกหมดหวังและความไม่มั่นใจก็จะเริ่มแผ่เข้ามาแทนที่ทำให้ประตูแห่งโชคลาภเริ่มปิดลงอย่างช้าๆวิธีที่ช่วยให้พลังชีวิตกลับมาสว่างไสวได้ดีที่สุดก็คือการฟังเสียงที่ดีพร้อมในยามเช้าเสียงเหล่านั้นคือกุญแจที่ปลุกพลังภายในให้ตื่นขึ้นและประสานคลื่นจิตให้สอดคล้องกับพลังแห่งชีวิตใหม่อีกคอ ครั้ง การฟังเสียงแห่งความสงบไม่ใช่เพียงเพื่อความผ่อนคลายเท่านั้นแต่คือการซึมซับพลังงานบริสุทธิ์เข้าสู่หัวใจเมื่อเสียงเหล่านั้นเคลื่อนผ่านสู่ประสาทความคิดและจิตใจของเราจะเริ่มนิ่งสงบจากนั้นจิตจะค่อยๆมีแรงฟื้นตัวอย่างน่าอัศจรรย์ความเหนื่อยล้าก็จะจางหายแทนที่ด้วยความสดชื่นตื่นตัวและความ รู้สึกอยากเริ่มต้นวันใหม่ด้วยรอยยิ้มเมื่อเราเริ่มต้นวันด้วยพลังชีวิตที่สดใสชีวิตก็จะเปรียบเสมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดเรื่องดีโอกาสดีและคนดีที่เข้ามาเสริมแรงให้ทุกเรื่องดำเนินไปอย่างราบรื่น การฟังเสียงแห่งธรรมหรือเสียงสวดมนต์ยังช่วยปรับจิตให้กลับมาอยู่ในสมดุล ทำให้เกิดเมตตาเกิดความอ่อนโยนต่อตนเองและผู้อื่นเมื่อความเมตตาแผ่กว้างออกไปจะเกิดพลังงานด้านบวกที่ช่วยเยียวยาหัวใจเราเองและผู้คนรอบข้างความสัมพันธ์ที่ดีจะกลับคืนมาความขัดแย้งจะเบาลงและคนที่เคยห่างเหินก็อาจเริ่มกลับมาเป็นมิตรอีกครั้งทุกการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เช่นนี้คือหลักฐานที่ส่งเสริมให้การงานการเงินและทรัพย์ลาภเติบโตงอกงามได้อย่างมั่นคง เมื่อพลังชีวิตสูงขึ้น เราจะเริ่มมองโลกด้วยสายตาที่ต่างออกไปสิ่งที่เคยคิดว่ายากหรือเป็นปัญหาใหญ่ จะถูกมองว่าเป็นประสบการณ์เพื่อเรียนรู้และขัดเกลาตัวเองจิตใจที่เข้มแข็งจะทำให้เราไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคเมื่อเจอเส้นทางแห่งลาภผลก็จะกล้าเดินกล้าตัดสินใจและกล้ารับกับความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า หัวใจสำคัญคือการทำให้การฟังกลายเป็นกิจวัตรไม่ใช่เพียงทำเป็นครั้งคราวเพราะพลังชีวิตคือสิ่งที่ต้องได้รับการเติมเต็มทุกวันหากเราให้เวลาตัวเองเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีในยามเช้าเพื่อฟังเสียงแห่งความสงบจิตใจก็จะค่อยๆขยายพลังชีวิตจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติทำให้เรากลายเป็นผู้ที่พร้อมรับพรรับทรัพย์และรับโอกาสอันงดงามในทุกวันของชีวิต เมื่อพลังชีวิตภายในเริ่มสว่างไสวขึ้นแล้วสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตามมาอย่างเงียบๆก็คือการเปลี่ยนแปลงของเส้นทางชีวิตภายนอกเพราะจิตใจที่อ่อนโยนสงบและมีพลังจะเริ่มส่งแรงดึงดูดที่ทรงพลังออกไปสู่จักรวาลทำให้สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติหนึ่งในสัญญาณแรกของการเปลี่ยนแปลงนั้นคือความรู้สึกเบิกบานใจที่มาจากภายในแม้จะยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนทางกายภาพมากนักแต่หัวใจจะเริ่มเชื่อว่าอนาคตกำลังดีขึ้นความรู้สึกเชื่อมั่นเช่นนี้คือกุญแจสำคัญที่จะสร้างคลื่นแห่งโชคลาภให้เริ่มไหลเวียนเข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่า หัวใจจึงเป็นเสมือนศูนย์กลางของคลื่นพลังที่เชื่อมต่อกับสรรพสิ่งเมื่อหัวใจเปล่งพลังแห่งความสุขความดีงามความหวังและความมั่นคงออกไปโลกจะตอบกลับด้วยการส่งโอกาสของชีวิตให้เราอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ที่ดีขึ้นลูกค้าใหม่ที่ซื้อสินค้าด้วยความเต็มใจหรือเรื่องบังเอิญที่ดูเหมือนฟ้าละใจให้เกิดขึ้นแบบพอดีการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจเริ่มจากจุดเล็กๆแต่หากเรายังคงรักษาคลื่นพลังแห่งความรู้สึกดีไว้ได้อย่างต่อเนื่อง ก็จะค่อยๆก่อตัวเป็นพลังขนาดใหญ่ที่ดึงดูดทรัพย์ลาภเข้าสู่ชีวิตเราอย่างถาวร หลายคนไม่รู้ตัวว่าเพียงแค่ความรู้สึกเศร้าความหงุดหงิด หรือการบ่นเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันก็อาจทำให้แรงดึงดูดแห่งโชคลาภอ่อนกำลังลงอย่างมากเพราะพลังงานลบเหล่านี้เป็นเหมือนกำแพงที่ขวางกั้นไม่ให้โอกาสเข้ามาได้สะดวก ด้วยเหตุนี้หากต้องการเป็นผู้ดึงดูดโชคให้ไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเราต้องฝึกสังเกตอารมณ์ของตนเองเสมอเมื่อไหร่ที่รู้ตัวว่าจิตใจเริ่มตกหรือเหนื่อยล้าให้รีบหันกลับมาฟังเสียงธรรมหรือเสียงแห่งความสงบที่ช่วยฟื้นพลังให้หัวใจกลับไปอยู่ในคลื่นพลังสูงอีกครั้ง การดึงดูดโชคไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เรามีเงินทุนมาก หรือไม่แต่อยู่ที่ว่า เรามีพลังจิตที่พร้อมจะเปิดรับโอกาสหรือไม่หากเราเชื่อมั่นอย่างลึกซึ้งว่าชีวิตเราคู่ควรกับความร่ำรวยและโชคดีเราจะเดินไปในแต่ละวันด้วยความมุ่งมั่นเปิดตาเปิดใจและมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็นพร้อมทั้งมีความกล้าที่จะลงมือทำแบบไม่ลังเลคลื่นพลังแห่งโชคดีจะยิ่งแรงขึ้นเมื่อเราไม่เพียงคาดหวังโชคให้เกิดแต่ยังทำงานของเราด้วยความรักและความใส่ใจเพราะจักรวาลจะตอบสนองผู้ที่มีใจจริงและเปลี่ยนความตั้งใจนั้นเป็นความสำเร็จในรูปแอ บกที่งดงามเกินคาด ยิ่งเราฝึกใจให้เปล่งบานมีพลังชีวิตสูงและเห็นคุณค่าของทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในแต่ละวันคลื่นพลังแห่งโชคลาภก็จะยิ่งขยายวงกว้างจนกลายเป็นสนามพลังที่ทำให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยโอกาสความสำเร็จความรักและทรัพย์ลาภอย่างต่อเนื่อง เมื่อกระแสชีวิตเริ่มเคลื่อนไหวและโชคลาภค่อยๆไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญที่ต้องให้ความสนใจอีกประการหนึ่งคือการจัดการกับเรื่องเงินทองอย่างมีสติ เพราะแม้ว่าทรัพย์ลาภจะหลั่งไหลมามากเพียงใดหากเราไม่รู้จักรักษาให้ดีก็อาจทำให้ทรัพย์นั้นไหลออกไปอย่างรวดเร็วไม่ต่างจากน้ำรั่วไหลจากภาชนะการบริหารเงินทองด้วยจิตใจที่มั่นคงมีปัญญาและรู้คุณค่าจึงเปรียบเสมือนการตาข่ายที่ช่วยรองรับพรที่ฟ้าส่งมาให้เราเพื่อไม่ให้สูญหายไปเปล่าๆโดยที่ยังไม่ได้สร้างประโยชน์อันงดงามให้ชีวิต พื้นฐานสำคัญของการดูแลทรัพย์คือความรู้สึกคู่ควรกับทรัพย์นั้นอย่างแท้จริงคนจำนวนไม่น้อยเมื่อได้รับเงินก้อนใหญ่หรือโชคลาภอย่างกระทันหันกลับรู้สึกกลัวว่าจะใช้เงินผิดพลาดหรือสงสัยว่าตนเองไม่สมควรมีสิ่งดีๆเช่นนี้ส่งผลให้จิตลึกส่งพลังแห่งการต่อต้านโชคออกไปโดยไม่รู้ตัวทำให้ช่องทางทรัพย์เริ่มปิดลง ดังนั้นเมื่อเราเริ่มได้รับพรเรื่องเงินทองจงยิ้มรับอย่างสง่างามพร้อมทั้งย้ำกับหัวใจว่า เรามีค่าคู่ควรกับสิ่งดีๆที่ชีวิตมอบให้เมื่อใจยอมรับเงินทองจะยิ่งไหลเข้ามามากขึ้นและอยู่กับเราได้นานขึ้น เพราะจิตเราหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ อีกสิ่งหนึ่งที่ควรทำควบคู่กันคือการแบ่งเงินที่ได้มาออกเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งใช้สำหรับการเลี้ยงดูชีวิตประจำวันอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้เพื่ออนาคตหรือพัฒนาตนเอง ส่วนสุดท้ายแม้จะเป็นจำนวนเล็กน้อยแต่ควรใช้ในการทำบุญหรือช่วยเหลือผู้อื่นการแบ่งปันแม้เพียงเล็กน้อยจะช่วยให้น้ำแห่งโชคลาภไหลเวียนไม่หยุดเพราะการให้สร้างสนามพลังที่ยิ่งใหญ่ส่งผลให้ผู้อื่นเกิดความสุขและพรนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบที่งดงามกว่าเดิมการรู้จักให้จึงเป็นวิธีที่ทำให้พรที่ได้ นั้นมีพลังต่อยอดไม่สิ้นสุด นอกจากนั้นควรสังเกตความรู้สึกตัวเองขณะใช้เงินหากใช้ด้วยความกลัวว่าจะหมดเงินจะหมดได้ง่ายจริงๆแต่ถ้าใช้ด้วยความสุขและรู้คุณเงินนั้นจะหมุนเวียนกลับมาไม่ขาดสายเช่นการใช้เงินซื้อหนังสือเพื่อเพิ่มปัญญาการซื้ออาหารให้พ่อแม่อย่างตั้งใจหรือการใช้เงินเพื่อสร้างประสบการณ์ดีให้กับชีวิตสิ่งเหล่านี้จะช่วยเปิดประตูโชคลาภให้กว้างกว่าเดิม เพราะเรากำลังใช้เงินในทางที่ยกระดับตัวเองและผู้อื่นให้ดีขึ้นไปพร้อมกัน ผู้ที่มีโชคลาภยั่งยืนที่สุดจึงไม่ใช่คนที่มีเงินมากที่สุดแต่คือคนที่รู้จักใช้เงินอย่างมีปัญญาเคารพในพลังงานของทรัพย์และเปิดใจให้การหมุนเวียนแห่งเงินทองเป็นเสมือนลมหายใจแห่งชีวิตเมื่อเรามองเงินทองในฐานะพลังที่สามารถเสริมชีวิตให้สูงขึ้นไม่ใช่เพียงตัวเลขที่เอาไว้นับความมั่งคั่งก็จะกลายเป็นพลังที่หลั่งไหลมาไม่รู้จบ เมื่อทรัพย์ลาภเริ่มไหลเข้ามาในชีวิตและเราเริ่มรู้จักใช้พลังเงินอย่างมีสติเรื่องสำคัญที่จะทำให้ความอุดมสมบูรณ์คงอยู่ตลอดไปคือการสร้างใจที่พร้อมเติบโตอยู่เสมอเพราะคนจำนวนมากเมื่อชีวิตเริ่มดีขึ้นก็กลับหยุดฝึกฝนตัวเองหยุดมองหาโอกาสใหม่ๆ และหลงอยู่กับความสำเร็จเดิมจนพลาดคลื่นลูกใหม่ที่กำลังจะพัดเข้ามาความลับของผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เพียงการได้รับพรหรือโชคลาภครั้งเดียวแต่คือการมีใจที่หมั่นพัฒนาเพิ่มพูนความรู้และยกระดับคลื่นพลังให้สูงขึ้นอยู่ตลอดเวลา การมีใจที่พร้อมเติบโตจะช่วยเปิดประตูแห่งการเงินโอกาสและความสำเร็จในมิติใหม่ๆ ตัวอย่างเช่น การใช้เวลาศึกษาเรื่องที่เคยไม่ถนัดการขยายทักษะจากสิ่งเล็กๆไปสู่สิ่งที่ท้าทายกว่าเดิม หรือการกล้าก้าวออกจากพื้นที่คุ้นเคยแล้วลองทำสิ่งใหม่ ด้วยความมั่นใจเมื่อเราพัฒนาตัวเอง สิ่งที่พัฒนาไปพร้อมกันก็คือ พลังงานในตัว ที่จะช่วยเชื่อมต่อกับคลื่นโอกาสอันใหญ่หลวงในอนาคต หากจิตใจจมอยู่กับความกลัวหรือความคิดเดิมๆโอกาสใหม่ ก็จะไม่อาจมาถึงได้ง่าย แต่หากใจเปิดกว้างจิตจะดึงดูดผู้คน และสถานการณ์ที่จะนำพาเราไปสู่ผู้ความสำเร็จในระดับสูงกว่าเดิมอย่างเหมาะสม อีกสิ่งหนึ่งที่ควรปลูกฝังเพื่อเสริมใจให้เติบโตคือ นิสัยแห่งความไม่หยุดนิ่งด้านจิตวิญญาณ นั่นคือการไม่ลืมที่จะฟังเสียงแห่งธรรมฝึกหายใจฝึกสติ และกลับมาดูแลพลังภายในอยู่เสมอแม้ว่าการงานเงินทอง หรือความสำเร็จกำลังหลั่งไหลเข้ามาแล้ว การละเลยการฝึกจิตจะทำให้พลังภายในค่อยๆดับลงทำให้ท้ายที่สุดทรัพย์และโชคเริ่มหายไปอย่างไม่รู้ตัวจงรักษาวินัยทางจิตวิญญาณไว้อย่างสม่ำเสมอเช่นเวลาฟังเสียงธรรมในตอนเช้าให้ตั้งใจราวกับกำลังเตรียมใจรับพรครั้งใหม่ อยู่เสมอเมื่อจิตมีสติพลังงานแห่งเมตตาภายในจะขยายตัว และช่วยนำทางให้เราตัดสินใจได้อย่างแม่นยำไม่พลาดโอกาสสำคัญที่วางอยู่เบื้องหน้า นอกจากนั้นการรายล้อมตนเองด้วยผู้คนที่มีพลังความคิดดีมีความพยายามและมีคลื่นพลังสูงจะช่วยผลักดันให้จิตใจของเราเติบโตได้เร็วกว่าเดิมเพราะคนรอบตัวเปรียบเสมือนกระจกสะท้อนอนาคตของเราการอยู่กับผู้ที่มีความตั้งใจดีจะทำให้เราได้รับแรงบันดาลใจและแนวคิดใหม่ๆอย่างต่อเนื่องซึ่งสิ่งเหล่านี้จะต่อยอดทรัพย์ลาภให้กว้างขวางมากขึ้นหากจะรักษาความอุดมสมบูรณ์ให้คงอยู่ตลอดจึงไม่เพียงต้องดูแลเงินทองเท่านั้นแต่ยังต้องดูแลหัวใจให้รู้จักก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญในทุกช่วงชีวิต เมื่อหัวใจของเราพร้อมเติบโตอย่างต่อเนื่องกระแสแห่งโอกาสและความสำเร็จก็จะพัดเข้ามาในชีวิตอย่างไม่หยุดนิ่งแต่ไม่ว่าชีวิตจะรุ่งเรืองเพียงใดสิ่งหนึ่งที่ต้องไม่ลืมคือการรักษาสติและปัญญาให้มั่นคงเพราะปัญญาไม่เพียงช่วยให้เรารู้จักแยกแยะถูกผิดเท่านั้นแต่ยังทำหน้าที่เป็นแสงไฟที่นำทางไม่ให้เราหลงทางในวันที่ชีวิตเต็มไปด้วยความหลงใหลและสิ่งยั่วยวนโลกภายนอกอาจพาให้เราวิ่งตามชื่อเสียงเงินทองและคำชื่นชมจนลืมดูแลหัวใจของตัวเอง หากเราขาดสติปัญญาที่เคยส่องสว่างก็จะเริ่มมืดลงและพลังแห่งโชคลาภจะค่อยๆถดถอยไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า การฝึกปัญญานั้นเริ่มต้นได้จากการกลับมาถามตัวเองให้บ่อยว่า สิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นสอดคล้องกับหัวใจที่บริสุทธิ์หรือไม่หากใช่จงทำต่อไปด้วยความตั้งใจแต่หากไม่ใช่ให้หยุดเพื่อทบทวนการกล้าตั้งคำถามกับตนเองคือหลักฐานของปัญญาเมื่อเรามีปัญญาเราจะไม่ถูกล่อหลอกให้ใช้อารมณ์ชั่ววูบตัดสินใจเรื่องสำคัญเราจะรู้ว่าเมื่อใดควรรับเมื่อใดควรวางและเมื่อใดควรเดินจากไปเพื่อให้ชีวิตยังคงอยู่บนหนทางแห่งความดีงามอันยั่งยืน หัวใจที่เปี่ยมปัญญายังช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อยเช่นรอยยิ้มจากคนรอบข้างคำพูดดีๆที่ปลอบประโลมหรือโอกาสเล็กๆที่อาจนำไปสู่ความสำเร็จครั้งใหญ่การรู้จักเห็นค่าของสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราดำรงอยู่ด้วยใจที่อ่อนน้อมถ่อมตนซึ่งเป็นพลังล้ำค่าที่ช่วยให้ผู้ใหญ่เมตตาและส่งเสริมให้โอกาสใหม่หลั่งไหลมาอย่างไม่สิ้นสุด การบำรุงปัญญาสามารถทำได้ง่ายๆเพียงแบ่งเวลาในแต่ละวันเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ อาจฟังธรรมะอ่านหนังสือดีหรือสนทนากับผู้มีปัญญาที่ทำให้เราได้เปิดมุมมองพอจิตรับรู้ความจริงของชีวิตมากขึ้นเราจะเริ่มปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นและให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีคุณค่าต่อหัวใจจริงๆยิ่งปัญญาเจริญงอมเท่าไรกระแสแห่งความเมตตาในหัวใจก็จะยิ่งฟูฟ่องและจะชักนำให้สิ่งดีๆที่สอดคล้องกับคลื่นพลังอันละเอียดอ่อนของเราเข้ามาในจังหวะที่พอดี อีกสิ่งหนึ่งที่ปัญญาจะนำพามาให้คือความกล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงเมื่อใดที่เรามีปัญญาเราจะไม่กลัวว่าการเปลี่ยนแปลงจะทำให้สูญเสียแต่จะรู้ว่าทุกความเปลี่ยนแปลงคือการเติบโตเมื่อเดินไปบนเส้นทางแห่งความดีงามพร้อมปัญญาเป็นพลังนำเราจะไม่เพียงได้รับทรัพย์รับพรและโชคลาภเท่านั้นแต่ยังได้ชีวิตที่งดงามและเปี่ยมความหมายอย่างแท้จริงในทุกลมหายใจ เมื่อปัญญาเริ่มเรืองรองอยู่ภายในหัวใจก็จะเริ่มซึมซับความสงบลึกซึ้งซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญของชีวิตที่มั่งคั่งและเปี่ยมด้วยความสุขความสงบไม่ใช่เพียงแค่ไม่มีเสียงรบกวนหรือความยุ่งเหยิงภายนอกแต่คือภาวะที่หัวใจละเอียดอ่อนจนอยู่เหนือความกลัวความว้าวุ่นและความโกรธได้อย่างมั่นคงเมื่อเรามีหัวใจที่สงบจะสามารถมองเห็นความจริงของชีวิตอย่างแจ่มชัดไม่หลงติดอยู่กับความสำเร็จภายนอกหรือยึดติดกับปัญหาและความผิดพลาดโดยรู้เท่าทันว่าทุกอย่างล้วนเป็นเพียงคลื่นแห่งพลังที่เคลื่อนไหวขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา หัวใจสงบจะช่วยให้เราเชื่อมต่อกับพลังชีวิตของตนเองได้ดีขึ้นรู้ว่าเมื่อใดควรหยุดพักเมื่อใดควรก้าวไปข้างหน้าและเมื่อใดควรลื่นไหลไปตามจังหวะของธรรมชาติเมื่อใช้ชีวิตด้วยจังหวะที่ถูกต้องเหมือนเรากำลังล่องเรือไปตามกระแสน้ำที่ลื่นไหลอย่างราบรื่นไม่ต้องฝืนไม่ต้องดิ้นรนแต่กลับไปได้ไกลกว่าเดิมอย่างน่าประหลาดเพราะความสงบภายในทำให้เราสามารถรับรู้สัญญาณที่ฟากฟ้าส่งมาไม่ว่าจะเป็นการ พบเจอใครบางคนที่นำพาโอกาสเข้ามาหรือเสียงบางอย่างในใจที่บอกให้เราเลือกเส้นทางที่ต่างออกไปซึ่งนำไปสู่อนาคตอันยิ่งใหญ่ การมีหัวใจที่สงบจะช่วยให้เรารักษาความโชคดีและทรัพย์ลาภให้อยู่กับเราได้นาน เพราะความสงบคือสนามพลังที่ละเอียดประณีตเลี้ยงดูทั้งสติปัญญาความเมตตาความอ่อนโยนและความมั่นคงเมื่อเราสงบเราจะไม่ใช้เงินด้วยความหลงไม่พูดจากด้วยความเผลอไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบจึงหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้ดีและมีโอกาสปกป้องทรัพย์ลาภให้เติบโตอย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้นยิ่งไปกว่านั้นความสงบยังทำให้เราสามารถเป็นที่พักใจของผู้อื่นได้เมื่อผู้คนรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ใกล้พลังแห่งความเมตตาจะกลับเข้ามาหาเราหลายเท่าตัว นำมาซึ่งความรักการสนับสนุนและสายสัมพันธ์ที่จะช่วยผลักดันให้ชีวิตก้าวไกลเกินกว่าที่เคยฝัน เพื่อให้หัวใจสงบอยู่เสมอเราจึงควรฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเช่นฝึกหายใจลึกๆฝึกฟังเสียงธรรมะหรือใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่ทำให้จิตใจฟุ้งซ่านเกินจำเป็นเช่นข่าวลบคำพูดทำร้ายจิตใจหรือสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันหากเลี่ยงไม่ได้ให้ใช้สติรู้ทันไม่ให้พลังเหล่านั้นซึมเข้าสู่หัวใจชีวิตที่สงบไม่ได้หมายถึงการหนีโลกแต่คือการมีหัวใจที่มั่นคงท่ามกลางโลกเมื่อหัวใจสงบโชคลาภก็มักจะหลั่งไหลมาไม่ขาดสายเพราะฟ้านั้นยินดีมอบพรแก่ผู้ที่มีจิตใจเยือกเย็นเปี่ยมเมตตาและพร้อมเดินบนเส้น หางแห่งปัญญาอย่างสง่างาม เมื่อหัวใจของเรามีความสงบเป็นรากฐาน การดำเนินชีวิต ในแต่ละวันก็จะเปลี่ยนไปด้วยความเบาโปร่งโล่ง และลื่นไหลเหมือนน้ำจิตที่นิ่งสงบทำให้เราสัมผัสได้ถึงความงดงามของทุกสิ่งรอบตัวแม้เรื่องเล็กน้อย เช่นแสงแดดอ่อนยามเช้าลมเย็นพัดผ่านหรือเสียงนกร้องเราก็จะมองเห็นคุณค่าลึกซึ้งการใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่ละเอียดอ่อน เช่นนี้คือพลังแห่งการดึงดูดพรอันยิ่งใหญ่จากฟ้าเพราะเทวดาย่อมชื่นชม ผู้ที่มีจิตใจเมตตาอ่อนโยน และไม่ทำลายความสงบของผู้อื่น ในโลกที่หมุนเร็วเต็มไปด้วยการแข่งขันการมีหัวใจที่สงบและมั่นคง จึงกลายเป็นของขวัญล้ำค่าไม่เพียงทำให้เราไม่หลงทางแต่ยังทำให้เรารู้จักแบ่งปันรอยยิ้ม และความอบอุ่นออกไปได้เสมอ ซึ่งทั้งหมดนั้นล้วนย้อนกลับมาเป็นโชคลาภในรูปแบบที่เราอาจไม่คาดคิดไม่ว่าจะเป็นความรักที่จริงใจ การสนับสนุนที่มั่นคง หรือโอกาสแห่งความมั่งคั่งที่เปิดประตูรอให้เราเดินเข้าไป เมื่อเราเดินทางมาถึงจุดนี้คือจุดที่หัวใจได้เชื่อมต่อกับพลังศักดิ์สิทธิ์อย่างเต็มเปี่ยมชีวิตก็จะราวกับเครื่องดนตรีที่บรรเลงท่วงทำนองแห่งความสุขอย่างต่อเนื่อง หากต้องการให้พลังลึกลับนี้ยังคงดำเนินต่อไปเพียงรักษาความสงบภายในฝึกฟังเสียงภายในตนอยู่เสมอยามเช้าเปิดฟังเสียงแห่งธรรมะเพื่อปรับพลังชีวิตยามค่ำน้อมใจขอบคุณทุกสิ่งที่ได้รับมาแม้เพียงเล็กน้อยสิ่งเหล่านี้คือเคล็ดลับที่ทำให้โชคลาภไหลเข้ามาอย่างนุ่มนวลไม่สิ้นสุด ปิดอย่างอ่อนโยนสงบเงียบสงัดเปิดใจเพื่อการไตร่ตรองสถิตอยู่ในหัวใจอ่อนโยนสว่างสวดุจเมฆหมอกทิ้งเสียงสะท้อนที่ยังคงค้างอยู่จบอย่างอ่อนโยนจบอย่างสวยงาม หากคุณรู้สึกว่าหัวใจได้สัมผัสบางอย่างจากเรื่องราวนี้ขอชวนแบ่งปันความรู้สึกไว้ ในความคิดเห็นของคุณเพื่อส่งต่อพลังดีๆให้คนอื่นด้วยเช่นกันฝากกดถูกใจวิดีโอนี้หากคุณอยากให้ชีวิตเต็มไปด้วยพลังแห่งพรและโชคลาภต่อเนื่องอย่าลืมกดติดตามช่องและรอชมวิดีโอใหม่ที่จะมอบแรงบันดาลใจให้หัวใจของคุณอีกครั้ง